ก็สวัสดีพี่ๆนะคะ ตอนบ่ายก็มานั่งข้างนอกร้านกาแฟ เดี๋ยวเรามาทำแผนการเทรดกันช่วงนี้จะเทรดยากนิดนึงนะคะพี่ๆก็คือวินัยสำคัญเลยแล้วก็ เอส แอล ด้วยนะคะพี่ๆไม่งั้นแย่เลยค่ะแบบ ต้องมานั่งแก้ไม้แล้วพอแก้ไม้เสร็จพี่ๆเสียเวลาแบบเป็นวันมันเสียสุขภาพจิตไม่อยากให้พี่ๆต้องมาเป็นประมาณนั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในภาพ day เนาะ week น้องไม่ไล่เนาะพี่เนาะเพราะว่าเราไล่กันมาวันอาทิตย์แล้วเนาะ ภาพ day น้องตี trend line ไว้ก็หลุด trend line แล้วค่ะพี่ๆอ่าอันนี้ เอช วัน เดี๋ยวเรามาดูภาพ day กัน ดู day ก่อนเนาะพี่ๆอ่า day นี่ปิดคือแบบ ตก ขึ้นบนลงล่างขึ้นบนลงล่างเหมือนจะหลอกแล้วเราสังเกตเนาะพี่ๆเขาเป็นสามเหลี่ยม ถ้าเขาไม่เป็นสามเหลี่ยมเนี่ย เขาก็เล่นเป็น flag ค่ะพี่ๆแล้วหมายความว่าระยะตรงเนี้ย ถ้าเขาเบรกขึ้นไปได้เท่าไหร่อ่ะเราเอาขึ้นไปต่อตรงที่เขาเบรกได้เลยค่ะ หรือว่าตรงที่เขาลงมาเนี่ยจะได้ target ของเขา ก็ time frame day ก็ ยังไม่เสียทรงขาขึ้นเนาะพี่ๆ เพราะว่าเขาไม่หลุดตรงนี้ เขาไม่หลุดตรง เก้าสามห้า เป็น low ตรงแท่งที่เบรกขึ้นมา retest ไม่หลุดนี่เขาก็ยังไม่ลงเนาะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดู ใน time frame อื่นก่อนนะคะ แล้วก็อ๋อลืมดูเอ่อ oscillator พี่ oscillator นี่คือ Sto นี่ลงมาเคลียร์แล้วนะ ลงมาคือเหมือนประมาณว่า ลงมาแล้วเดี๋ยวฟอร์มกรอบไปต่อแล้วถ้าเขาไม่หลุด trend line ตรงนี้เขาไปต่อนะพี่ๆเขาจะไปต่อเราตี trend line ยิงเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัว อาร์ เอส ไอ นี่ หลุดใต้เส้นนี้แล้วแต่ว่ายังไม่หลุดถ้าเราตีตรงเนี้ยค่ะ อันนี้อันนี้สูตรได้มาจาก ฝรั่งนะคะ เดี๋ยวจะ ส่งเข้าไปในกลุ่มให้อีกที เนี่ยค่ะ ต้องหลุดลงมาก่อนถึงจะลงพี่ๆตอนนี้ก็ ยังไม่ลงค่ะ แต่ส่วนตัวน้องมองว่าต้องลงมาเคลียร์ก่อนนะคะ นี่เตรียมตัวลง แล้วก็เรามาดู time frame เอช โฟร์ กัน เอช โฟร์ นี่ชัดเจนนะพี่ๆ เล่นสามเหลี่ยมเลย ก็คือเราตีจากชุดนี้มาตรงนี้ปึ๊บเราก็ตีจากชุดนี้มาตรงนี้ สามเหลี่ยมตรงนี้น้องไม่สามารถแยกได้ว่า เออ เขาเป็น flag หรือสามเหลี่ยม แต่ถ้าเขาเล่นอย่างนี้จริงๆอะค่ะ ตรงนี้ก็คือจะกลายเป็นหนึ่งตรงนี้เป็นสองเนี่ยสามแล้วชุดเนี้ย น่าจะเก็บสี่ค่ะ เพื่อยิงขึ้นห้าอีกชุดหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเออเขาเล่นเป็นในสี่เขาเล่นเป็น A B C D แล้วก็จบ E แล้วเนี่ย ลงเลยค่ะพี่ๆลงเลย เพราะฉะนั้นอันนี้ไม่รู้เราต้องไปตามดู แต่น้องก็ยังไม่ค่อยเก่งพวกนี้เท่าไหร่แต่ว่า ถ้าเล่นเล่นตามหลักบ้านๆเลยนะคะ ชุดที่เขาเบรกมาเนี่ยคือถ้าเขาเบรกมา ตรงนี้ พี่ๆเอาตรงเนี้ย ไปต่อขึ้นไปเลย ถ้าเกิดเป็นสามเหลี่ยมนะคะ ไม่ใช่ flag มันจะเป็น target เป้าขึ้นของเขาอยู่ที่ สองศูนย์เจ็ดห้าอ๋อนี่นี่ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเขาลง เราก็เอามาต่อข้างล่างตรงนี้ เขาก็จะลงไปอยู่แถวประมาณ หนึ่งแปดเจ็ดเจ็ด ใกล้ๆปิด gap อะค่ะพี่ๆ แต่ถ้าเขาเล่นเป็นอ่า flag อะคือ flag นี่คือเขาจะเอาชุดความยาว ความยาวชุดนี้ ต่อขึ้นไปอีกเลยพี่ๆ ก็คือ to the moon เลย ไม่มั่นใจว่าเขาจะเล่นแบบไหน เดี๋ยวเราลองวัดกันคร่าวๆ สมมุติถ้าเขาลงก็ จะมา retest ที่ฐาน หนึ่งแปดสามศูนย์ค่ะ ปิด gap ด้วย แต่ถ้าเกิดเขาขึ้นไปต่อนะคะพี่ๆ โอ้ สองพันหนึ่ง เลยก็จะเป็นเป้า new high แต่ว่าอันนี้เราเรา day trade เนาะ เราจะไม่ดูตรงนั้นเนาะ day trade ก็เดี๋ยวเราดูเส้น เอ็ม เอ นิดนึง ก็ยังไม่เสียทรงนะ แต่ว่าร้อนเส้นห้าสิบวัน ถ้าพี่ๆจะเล่น แนะนำเล่นย่อ buy แต่ว่าจุด cut ต้องมี คือจุด cut ตรงเนี้ยพี่ๆ คือ ถ้าหลุดตรง สามสิบสี่ เนี่ย น้องไม่อยากให้เล่น buy แล้ว เพราะว่าเขาจะมีชุดหัวขาลง time frame เอช โฟร์ เป็นชุดหักคอนะลึกเลยค่ะพี่ๆ ก็จะอยู่แถว หนึ่งแปดแปดแปด แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็อยู่ หนึ่งแปดหกศูนย์ โดยประมาณ อันนี้คือเป้า เอช โฟร์ นะคะ ก็ ก็ให้รู้เลยว่าถ้าใครจะเล่น buy คือหลุด สามสิบสี่ คือต้องยอมก่อน แล้วพอดู oscillator คือก็กำลังหักหัวลงอยู่ แล้วก็ bear div ก็ทำงานแล้ว bear div ก็ทำงานแล้วก็ปื๊ดนี่ปื๊ด แล้วก็ตรงนี้ตกหลุด low แล้วอาจจะ pull back ขึ้นไปไม่ผ่านแล้วก็ลงต่อก็ได้ค่ะ แล้วก็มาดู เอช วัน เพื่อวางแผน ตรงนี้ต้องใช้ เอช วัน วางแผน เอช วัน นี่คือ Sto Oversold นะคะ ยก low อาร์ เอส ไอ ก็ยก low นะคะ ก็คือส่วนตัวน้องมองแบบนี้เลยพี่ๆ กลัวว่าเขาจะลงมาอย่างนี้ ปึ๊บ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  เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยไม่ผ่านชุดนี้ก้อนเนี้ย แล้วลงต่อ ยาวเลยพี่ๆ หลุดฐานเลย กับอีกชุดหนึ่งก็คือ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนต่อ เพราะว่ามันเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ นั้นตอนนี้คือ sideway ต้อง wait and see สูตร สูตรที่จะใช้ง่ายๆเลยพี่ๆ เปิด บี บี เลยก็ได้ค่ะ เอช สี่ หาจุดเข้าเลยค่ะพี่ๆ ถ้า ถ้าอย่างนี้คือ เอช สี่ จะค่อนข้างจะดีกว่าค่ะ เอช สี่ นี่หมายความว่าให้ต้านที่ เก้าสิบเจ็ด รับอยู่ที่ สี่สิบแปด ใช่ไหมคะ อันนี้เรา mark ไว้ก่อน แล้วเรามาย่อยดู time frame เอช วัน โอเค เอช วัน ก็อยู่ในกรอบเนาะ เดี๋ยวเรามาดู time frame M สามสิบ นาทีก่อน บี บี ไม่ใช้แล้วนะพี่ๆ เพราะว่าเราเอาแค่กรอบ สามสิบนาทีนี่คือ อาร์ เอส ไอ ยังไม่แตะ ยังไม่แตะ overbought เลย แต่ว่าส่วนตัวคิดว่าเขาจะขึ้นไปทำอย่างเงี้ยปึ๊บขึ้นมาปึ๊บขึ้นมาอย่างนี้ ของ อาร์ เอส ไอ นะคะ แล้วก็ลงให้เที่ยวหนึ่งแล้วก็ย่อไม่หลุดอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาหากรอบเข้าคือ ถ้าเกิดเขาเบรกชุดนี้ขึ้นไป เราก็วัดรอเลยค่ะว่าเขาจะไปได้ถึงไหน ก็แถวประมาณ หนึ่งเก้าแปดสองโดยประมาณนะคะพี่ๆหนึ่งเก้าแปดสอง ขออนุญาตขยับเป็น เจ็ดสิบแปด ไว้ สามสิบแปดจุดสอง โดยประมาณเนาะ ถ้าเขาจะเบรกขึ้นไปตามรอบ Sto แต่พี่ๆอย่าลืมว่ามันจะมีหัวขาขึ้นสองชุดนะคะ มีชุดนี้ชุดหนึ่งกับชุดนี้ชุดหนึ่ง ชุดนี้ก็ยังไม่หลุดก็ยังไม่เสียหายนะคะ พี่ๆก็จะมีสาม cluster เลย เราก็จะวัดไปตาม cluster ก่อนนะคะ ว่า cluster นี้สีแดง สีชมพู cluster นี้ขอสีส้มแล้วกันเนาะ แล้ว cluster อันนี้ก็ขอสีดำแล้วกันเนาะ โอเค พอเราดูปึ๊บเข้าไป ถ้าเกิดเขาเบรกขึ้นมาหัวขาขึ้นชุดที่ cluster กันนะคะ ก็จะอยู่โซนนี้แหละค่ะพี่ๆ นี่ แปดเจ็ด แปดถึงเก้าเอ็ด แล้วก็ขออนุญาตให้อีกโซนหนึ่ง ก็คือโซน หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าแปดเจ็ด อีกโซนนึงค่ะ อันนี้คือของสามสิบนาทีเนาะ แต่จริงๆแล้วอ่ะจุดที่ต้องยอมที่พี่ๆต้องยอมเลยคือตรงนี้ เอ็ม เอ็ม นะคะพี่ๆ คือ เก้าสิบ เก้าสิบห้า โดยประมาณเนาะ เอา เก้าสิบห้า ก็ได้ เก้าสิบห้า นี่พี่ๆต้องยอมก่อน เพราะว่า target เขาเนี่ยจะไปที่ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบเจ็ด แล้วก็ สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบห้า ซึ่งมีโอกาสไปได้อยู่ เพราะว่าเขาลงมาเคลียร์ เอช สี่ แล้ว มีโอกาสทำแบร์ไดอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือเป้า sell นะคะ วันนี้คือเราจะต้องเล่นแบบอย่างระมัดระวังหน่อยนะคะพี่ๆ นี่คือกรอบบนเนาะ ส่วนกรอบล่างเนี่ย ถ้าเราจะเห็นว่าเขามีตก ตกหลุดโลชุดนี้แล้วนะพี่ๆ ต้องวัดชุดนี้ลงไปว่าจะได้ลงไปได้เท่าไหร่นะคะ target ปึ๊บ โอเค เป้าลงของเขาก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ แล้วก็ของอีกชุดหนึ่งคือ หนึ่งแปดห้าสาม ส่วนจุดเริ่มเนี่ยน้องขออนุญาตให้คัดตรงแถวไกลหน่อยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้คือตลาดเหวี่ยง คือตรงนี้ต้องยอมเลย เพราะว่าหากเขาหลุดตรงนี้นะพี่ๆ คือเขาลงได้ลึกเลยค่ะ เราวัดชุดนี้เลย ชุดใหญ่ นี่เขาจะลงมาที่ หนึ่งเก้าสองสี่โดยประมาณ ตรงนี้หนึ่งเก้าสองสี่หนึ่งเก้าสามสองซึ่งเป็นจุดวัดใจว่าเออเราจะ รับ buy ได้หรือเปล่า ซึ่งวันนี้ไม่รู้มีข่าวหรือเปล่านะพี่ๆก็หน้าเทรดก็จะประมาณนี้นะคะ คือตรงเนี้ยเราเล่น sell ตรงนี้เราเล่น buy ถ้าเกิดหลุด buy ตรงนี้คือล็อกเลยทุกกรณีเพราะเขาจะลงที่ สามสิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสี่ ค่ะพี่ๆโอเค ก็โชคดีเป็นของพี่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ